พูนใช่ นั่นน่ะหม่องหั้น เห็นบ่ไม้ที่เสียบอยู่นั่น พูน พูน ทางหน้าเธอพู้น พูน
เป็นหยัง
ไม้ที่เสียบอยู่นั่นบ่เป็นตามีติ
มีแหล้วเนาะ
หอยนะ
ไว้ของกิน
พู้นน่ะ เอาดากนั่ง เอากระดอกกระเดี่ย โอ้ย ไอ้หัวแดง หัวนี่แดงเป็นขี้เหม็นหมอเลย ไอ้เป็นอิหยังเขาเอิ้น มันขี้เหม็นหมอแล้ว หัวแดงๆ เดี๋ยวต้องเฮ็ดสีใหม่ เอาสีใหม่ เอาเป็นสีขี้เถ้าเอาบ่
ตัวบัดสี
เอาสีขี้เถ้า นั่น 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 นั่น
หมื่น อ้าย
โอ้ย เดี๋ยวสิตาย
50,000
<laughs> ไม่คิดตาย
ตายก็ได้ผัวใหม่ทันทีเด้อ
คือเขาว่าว่าซั่นเถาะ เออ
เดี๋ยวบ่นั่งยังอยู่ตัวนี้
ดากดำปีๆ อะ พอดีเลย หย่อนดากลงไปได้นั่งเลย นั่งก็ดังป๊อกลงหัวเข่า ตีงเคียงนี่ หม่องใดที่เป็นข้อต่อนี่ ดังโปะเปะโปะเปะเลยเด้ใช่เฮา โอ้ สัมพอเขาว่า
ปลาบูหยังมานอนเขลดอยู่จังซี่
จับมา
เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ เอาอยู่บ่ปลาบู
ตัวใหญ่ไปจับเลย ต้มแซ่บเด้ ต้มปลาบูอะ
เอา มันเข้าไปข้างในได้
ปลาบูตัวละเป็นกิโลนะ ต้มแซ่บใส่ใบมะขามอ่อน
โอ้ย มานอนขลออยู่
บางคนก็บ่กินว่ามันเป็นตาฮัก หินจกได้ เออ คือว่าโตบ่ใหญ่ คือจั่งจกเข้าไปว่าซั่น
บ่ได้
อนาคอนดาคาบคอเด้ อนาคอนดาสิคาบคอ
โอ้ย เว้าพอปาน
หนังเด้ หนังอนาคอนดา
บ่แม่นมีฮอดเจ้า เอ้ย อิหยังก่อ หลามมัน
อนาคอนดา เลื้อยสยองโลก ขอเก็บหอยได้บาดนี่ นั่นนะ เป็นแต่ก่อนก็สิไปนั่งแช่น้ำดิ ให้น้ำไหลผ่าน
ถ้ามันถึงมันน้ำหนีมันคือเยอะ
เจ๋งเลย
ปวดเอาปวดเอา
อย่าย่างไปตะไคร่น้ำหลายด้านนั่นใช่ไปล้มแข้งขาหักยากอีกใด
มีสเก็ต
นั่นแล้วนั่นแล้วเฮาจึงบ่ลงไปเฮาแนมมันก็หูแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปปานนั่นเถอะ น่ะขณะเบิ่ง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 เว้าละลื่นเว้าละลื่น มันมื่น
เนี่ยเอารถมาล้างนี่
เจ็บมาแล้วบ่คุ้มเอารถหยังมาล้าง
รถซาเล้ง
ติ คือดีแท้วะ ลบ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 
ฮาเลฮาเลฮาเล
นั่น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 
โยโยโย
โอ้ <laughs> ได้ก็เก็บแต่หอย วิวดีดี
เดี๋ยวชัดเจ๋วเลยเนี่ย
อืม
น่ะ ตรงใน เห็นไปโตหอย
หอยจูบ
เออ
บ่เห็นดอกในกล่อง ในกล่องผู้ใดว่ามันเห็น
เดี๋ยว น้ำใสที่ละนี่
เห็นไหมเธอต้องไปเก็บตัวนั้น
ไหน ตัวนี้ก่อนเกิด
โอ้ยแต่ใกล้ๆก็ไว้ให้เฮาเก็บหันตัวเนาะ
อันนี้ก็น้ำตื้นไปอีกหนึ่งก็
โอ้ย
เอ๊ะน้ำใบเกลือ
ได้ไงหาเอาจนว่าเนาะ
ขึ้นนะ เป็นกรอบ กรอบ กรอบเป็นจำ
ทุ่มเทขนาด
ทรมานอีหลี จะพูแนว
วันหยุดแต่ไม่ได้หยุดค่ะวันหยุดแต่ไม่ได้หยุด
โอ้ มันเกิด
กิจกรรมเล็กๆ
หยุดอยู่บ้านซื่อๆกันนะเบี้ยเดี๋ยว มาหาหอยหานี่หาเด็ดไป พักสายตาเป็นไงตัว
คุยหลาย
พักสายตาเถอะนะตัวดี
โอ้ย
หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองตัว
ที่เก่าเวลาเดิม มาจนกุ้งหอยปูปลาแถวนี้จำได้แล้ววะ
ไว้ มันได้ใส่มันลงมาเด้อนี่
กุ้งหอยปูปลาแถวนี้จำได้หมดแล้ว
เสียกระป๋องหน่อยเจ้า ปันม้วนไหอยู่
<laughs>
ต่อให้กระป๋องน้อยๆนึงเด่น
หอยจูบ อาหารเป็ดไข่
ไข่ใหญ่ เป็ดไข่ดี ไข่ใหญ่พร้อม ของคาว
ของน้อยก่อน ป่าหน่อไม้ก็หลายแถวนี้ บ่ได้หักแหนงหน่อไม้ไปแกงเนาะ แหนงหน่อไม้ เขาปั่นมูลให้แล้วว่ะ เต็มกระป๋องนี่ว่าซั่น คัก <laughs> สิเต็มบ่ล่ะกระป๋องนี่ ไม่ใช่น้อยเลยนะ
ก็บ่เอาที่นี่เด้อ
เต็มกระป๋องนี่เพิ่นว่า บาดสิว่า น้ำยังไหลอยู่ น้ำโคลน ไข่ สาวส่ำน้อยมันพากันไข่แล้ว 10 กว่าหน่วยอยู่ ก็แสดงว่าไข่แล้ว 10 กว่าโต 40 นี่ เบิ่ง โอ้ หน่วยใหญ่อยู่เด้อนี่ นั่น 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 ผู้สาวส่ำน้อยกำลังไข่